ย่าชิมันเป็นแบบแถวยาวมาเลยเนาะ
ติ ถาม
เสียยาวมาเลยมันไม่ได้แบบ
คน
เออแต่ก่อนมัน
เมื่อก่อนเขาก็ยังว่า
สนาม
อยู่ข้างล่างเนาะคอมเมนต์มันจะอยู่ใต้ชื่อเนาะ
ลานองค์ปู่ที่มัน
ใช่
แต่อันนี้
เป็น
อยู่ใต้ชื่อ
มันเรียงกัน
อันนี้มันยาวเขาก็ยังโอ้มันเปลี่ยนไปอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณวันลบนะคะ คุณวันลบ
มันยาวมาแบบนี้เลยนี่เรียงมานี่เลย
น้องดาดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษสวัสดี
บัวนิ่ม
เป็นหลุมตรงไหนเนาะ
ค่ะดาดาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ FC นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สวเนาะ
โอ้เตรียมตัวนึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวแล้วก็สิไปนะ
นะคะที่โคกหนองนานะคะอากาศเย็นอีกแล้ว
หานี่ไม่เหมือนเนี่ย
นึ่งข้าวแล้วก็จะสุกแล้วก็จะไปส่งนาเดียวกัน
นะคะ สุกแล้วบ่
มันอันสาย ค่อยกว่าเราไปฮอดกว่าเราไปก็ชั่วโมงนึงมาก็ชั่วโมงนึงคอยเบิ่งเวลาล่ะ
เออ
เขาขับรถไวไม่ได้รถอันนี้นะ
เออ เออคอยไป
รถอันนี้นะครับไวไม่ได้เวลาเบรกมันจะ ล้มเลยแหละเขาเบรก
เรื่องเรียนรถต้องคน
มันมีคือเบรกตีนเอาได้
ย่ารถตรงไอ้เงี้ยต้องคนรู้ใจนะ
เออถ้าไม่รู้ใจไหมล่ะ
ขับยากนะรถอันนี้น่ะ เพราะว่ามันได้แต่เบรกมือนะบางที่
เอ๊ะพระเจ้าคือไปออกแบบนี้จ้ะเจ้าคือมีออกแบบธรรมดานะ
เออ
อ๋อตอนแรกนะลูกสาวว่ามันประหยัดมัน
คุณวันเพ็ญ โอ้เอาให้น้องวิวนะบอกออกให้น้องวิวนะบอกตอนน้องวิวเรียน
ก่อนให้ไปโรงเรียนนะก่อนให้ไป้โรงเรียนสักคนนะ
โอ ให้น้องวิวเรียนไปโรงเรียน
ตอนนั้น
ข้อยก็สกูตเตอร์อยู่สกูตเตอร์ข้อยก็สีแดงให้แอนนะตอนนั้นนะ รถอันเดียวกันนะเนาะสกูตเตอร์เดียว
ค่อยไม่ได้คอยค่อยไม่คอยขับได้ห้าขึ้นว่าอันนี้นะเอามาขี่ไปมาอยู่แถวนี้นะก็เลยเอาอันนี้มาว่าขึ้นมอไม่ได้นะเวลา
อยู่
เออ
อยู่เฮิรนเขาไปขึ้นภูขึ้นผานะ
อยู่แถวบ้านนอกก็ต้องรถแบบของพี่เรานะของจังหวัด
อืม
เออรถเนี่ยนั้นแหละ
ก็เลยเอาไว้เออเขาไปขี่ไปให้ไปสูนเสียคันนั้นนะมันก็หางคือว่าลำหางเอามาไม่ได้คือว่าลำ
เออ มันแก่แล้ว แล้วเอาคันนี้มา
เออเอาคันนี้มาขึ้นแล้วขี่เขาไปลานองค์ปู่นี่นะ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะไปไกลนู้นแต่ว่าวันนี้มันจะได้ขี่ไปไกลพูดแล้วไปอัน ไปหาหมออีเด็กไปเอายาอีเด็ก พัดรถอันนี้พัดขี่เนี่ยได้เวลาสมมติว่าหมาเลนตัดนี่เฮาละเบรกนี่เฮาเบรกมันล้มเลยได้
อืม
เห็นบอกเวลา
อืม
กรุงเทพไม่หนาวโอ้
เขาขี่มาไหนเห็นบอกเขาเบรกซึกมันล้มเลยนะมัน มีคือเบรกตีนเอาอะไร
ที่นี่หนาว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 
เบรกมือ
เบรกมือ
ป้าไปไหน ไม่ไลฟ์สดโอ้ป้าเหนื่อยนะคะ
ป้าเหนื่อย
ป้าเหนื่อย
เดิน
ป้าเหนื่อยค่ะเมื่อคืนว่าจะไลฟ์สดป้าก็
เดินทางตลอดเนาะ
เออ
เหนื่อย
เดินทางตลอดเนาะเอา
คุณลบสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าสวทั้งหลาย
เดินทางตลอดแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็บอกว่าจะ ไลฟ์ก็ไม่ได้มือตาแทบไม่ขึ้นเมื่อคืนนะ
คลิปก็ไม่ได้ทำเห็นแกกินข้าวแกบอกอยู่ว่าเหนื่อยนั่งรถเหนื่อย
ลงไปนู่นไปนี่
คุณนายแปลงผักไม่ อ๋อไม่เห็นลงคลิป เลยจ้า คิดถึงอ๋อคุณนายแปลงผักเดินทางเหนื่อยค่ะ
ป้าเหนื่อย วันนี้ก็ยังอันนี้ไม่เหนื่อยเมื่อคืนนี่ก็เหมือน
อะ อามีนาอามีนะนะคะสวัสดีนะคะอามีนะเป็นกำลังใจให้
เราจะลงไปเอาข้าวเย็นขึ้นมาอุ่นไหมมันมีแต่ข้าวเย็น
แม่ดาจ้าขอบพระคุณนะคะ
ข้าวย่าได้แช่ไหม
ไม่ได้แช่
คุณเยาวเรศนะคะ
ข้าวเยอะ
ข้าวเยอะเขาก็เลยไม่แช่
สวัสดี
ไม่รู้
เขาเอา
ยาม
ว่า
ขึ้นมาอุ่นไหม
เช้าค่ะป้าดาสวัสดีค่ะ
ช่างออกมาเมื่อกี้กินไม่ทัน
ไม่ได้กินโทรมา
ขอบคุณมากๆนะคะ
แกจนแกโทรมาหาค่อย3 ทุ่มแล้วนะ
มาอุ่นไหม
โทรมาเอาลูกกุญแจเหรอ
โทรมาถามลูกกุญแจ
อ้าวสุกแล้วอุ่นแต่ข้าวเย็นค่ะ
โทรมาเอาลูกกุญแจเหรอ
โทรมาถามลูกกุญแจ
อุ่นแต่ข้าวเย็น
รถจะเปิดแล้วที่โทรออก
ค่อย ค่อยเลยบอกว่าอยู่นะนะดอนกองเจ้านะอยู่หน้ากองเจ้านะอยู่เฮือนคอยเพิ่นบอก
จะจีข้าวจีไหมย่า
อยู่กองไม่เป็นไร เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะลงไปเอา
ที่นึ่งจะอุ่นข้าวเย็นอยู่บ่
ไว้นี่เราก็ลงไปเอาข้าวเย็นนี่มาอุ่นเอา อุ่นนี่ก็ลงไปก็เราก็นึ่งแค่ผัก อ่ะป้าไปส่งร้าน
ไป
มันจะสาย
ส่งนาเดียก่อนมันสิสาย
มันจะสายแต่ว่าคนที่ลงไปเอามาอุ่นนะข้าวเย็นที่นั่น
สวัสดีนะคะ มันจะสายเนาะ บ้านเสือพาไปก็ ไม่มาสักทีขออนุญาตใช้หน้าบ้านเสือก่อนเด้อ เสือไม่มา เอาข้าวใส่กล่องก่อน นึ่งข้าวตั้งแต่เมื่อวานนี้มันก็กินไม่หมดเนาะ แล้วก็เลยอุ่นแต่ข้าวเย็น กินอับๆข้าวก็เหลืองๆนะคะข้าวมันปูแล้วแหละ ข้าวตั้งแต่ปี ที่ผ่านมาแต่ว่ามันยังไม่หมดนะ ยังไม่ทันได้กินข้าวใหม่เลย อีกไม่นานก็หมดแล้ว เสียดายข้าวกินข้าวเก่าให้หมดก่อน โอ้ยผักก็งามๆพี่น้อง ผักก็งามนะ ปลูกไว้แค่นี้ก็พอกินแล้วนี่ ลองปลูกเยอะ